สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจริญมาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้หลังจาก หลังจากขึ้นไลฟ์แล้วก็ลงไลฟ์ไปเมื่อกี้นะ อืม ก็ลุงเจริญก็ได้รับจาก เอฟ ซี จากทั้งคอมเมนต์ทั้งไลน์มานะครับ เขาบอกว่า เอฟ ซี ที่มามาดูไลฟ์สดลุงเจริญเนี่ยส่วนมากจะไม่มีช่อง ในช่องจะไม่มีเนื้อหาใดๆนะครับ อืม ก็ลุงเจริญก็มี เอฟ ซี กลุ่มเดียวกันบอกแนะนำให้สร้างช่องขึ้นมา เออ มีช่องครับวิดีโอลงมา แต่หลายคนทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับ ลุงเจริญเคยแนะนำให้ไปดูไปดูตามช่องที่เขาทำ YouTube สอนทำ YouTube ต่างๆนะครับสอนตัดต่อวิดีโอ เขาบอกมันโอ้ยมันเยอะยุ่งยากไม่เข้าใจทำแล้วไม่เข้าใจ อ่ามันเยอะมากเกิน แต่ว่าให้ลุงเจริญนะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ สั้นๆ แล้วก็มาให้ดูไม่ต้องเยอะไม่ต้องหลายขั้นตอน ค่อยเรียนไปที่ขั้นตอนครับ วันนี้ลุงเจริญก็จะมามาทำ YouTube ให้ดูสร้างช่อง YouTube นะขั้นตอนแบบง่ายๆเลยนะครับ ด้วยมือถือนะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาหน้าจอขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดไปตรง YouTube นะครับ เครื่องหมาย YouTube แอป YouTube ก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอ YouTube แล้วก็เรามันมีเลขบวกข้างล่างอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกปึ๊บเนี่ย แล้วก็มันจะมีขึ้นมาอัปโหลดวิดีโอถ่ายทอดสดสร้างโพสต์ เราก็กดตรงที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ แถวบนสุดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นวิดีโอของเรานะครับ วิดีโอของเราอ่าทีนี้เราก็จะอัปโหลดไปอัปโหลดไปตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอ่าเราจะอัปโหลดอันไอ หนึ่งจุดสามสองนี้เราก็กดอัปโหลดไปเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็กดถัดไปนะครับ ถัดไปข้างบนสุดนะครับแล้วสร้างช่องก่อน ตั้งชื่อช่องเราก่อนก็ได้ครับ ช่องอันนี้อ่าสมมติคิดไปแล้วนี่ ช่อง เราต้องพิมพ์ชื่อช่องให้แป้นพิมพ์มันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติเราจะตั้งชื่อช่องอ่า ชื่อช่องเราไปเจอลูกตุ๊กแกหนึ่งตัวเราก็บอกว่าตุ๊กแกน้อย ตุ๊กแกน้อยนะ ตุ๊กแกนะใส่เลขจดข้างบน ตุ๊กแก สระแอเนาะตุ๊กแกน้อยนะตุ๊กแกน้อยนะครับ อันนี้ชื่อช่องนะครับ ผจญภัยนะผจญผอพึ่งอ่า จอจาน ยอหญิง ตุ๊กแกน้อยผจญภัยอ่าอันนี้ตั้งชื่อเล่นๆก่อนนะครับ สมมติเราไปเจอตุ๊กแกหนึ่งตัวเราจะถ่ายอัพมาวิดีโอ ตุ๊กแกน้อยผจญภัย เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปข้างบนนะครับ กดถัดไปตึ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้น ใช่วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเราก็กดบรรทัดล่างนะครับ บรรทัดล่างเราไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แล้วเราก็กดอัปโหลดไป อ่าแค่นี้แล้วครับ กดอัปโหลดนะ ทีนี้หน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันตอนนี้มันกำลังอัปโหลดอยู่ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่ามันอัปโหลดยังไง เรากดตรงมุมขวาบนสุดนะ ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปคลิกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดที่ช่องของคุณ ช่องของคุณมันก็จะมี ด้านซ้ายแก้ไขช่องด้านบนนะจัดการวิดีโอ แล้วก็ คลิกไปตรงจัดการวิดีโอนะครับ แบบนี้จัดการวิดีโอแล้วก็จะเห็นกำลังอัปโหลดกำลังอัปโหลดอยู่นะครับ อย่างนี้นะกำลังอัปโหลดตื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 ดเนี่ย เสร็จแล้วก็ วิดีโอกำลังอัปโหลดแล้วก็ ออกมาจากหน้าจอก่อน ออกมาจากหน้าจอตึ้ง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 นี่อ่าเห็นไหม วิดีโอกำลังอัปโหลดออกมาจากหน้าจอตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้มันก็เสร็จวิธีแล้วครับ อันนี้เราก็ เราก็ลองขั้นตอนอย่างเดียวนะครับ เราก็รอขั้นตอนมันเสร็จวิธีนะครับพอมันเสร็จขั้น เสร็จขั้นตอนเสร็จพิธีแล้ว ระหว่างที่เราอัปโหลดเนี่ยแล้วก็ ยังไงอ่ะพอเราจะแก้ไขได้ใช่ป่ะเราเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เข้าไปช่องของคุณอีกทีหนึ่งเนี่ย เราอาจจะตั้ง นี่กดตรงจัดการวิดีโอเหมือนเดิมนะครับนะทีนี้เราอาจจะตั้งช่องช่องที่ว่าเราอาจจะตั้งเป็นรูปกุญแจก่อนพอเราจะไปแก้ไขแล้วก็ เราจะไปแก้ไขแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงที่ว่าแก้ไขเห็นไหมเนี่ย มันจะมีแก้ไขเรากดไปแก้ไขตามช่องนี่ กดไปแก้ไขตามช่อง มันจะมีเห็นไหมเนี่ย รูปกุญแจ เราจะใส่รูปกุญแจก่อนไว้ เสร็จแล้วเราก็ จะกดตรงนี้ปุ๊บเป็นรูปกุญแจแล้วก็กดไปที่สาธารณะนะครับ แต่สาธารณะตอนนี้เรากดยังไม่ได้นะ ถ้ากดแล้วมันจะลั่นไปเลยทันทีนะครับ เสร็จแล้วมาก็นี่อ่าแล้วก็มีแฮชแท็กเพิ่มแท็ก ถ้าเราต้องการให้ใครเห็นแล้วก็เพิ่มแท็กตรงนี้ไปนะครับ เพิ่มแท็กตรงนี้ชื่อแท็กตรงเนี้ยนะมันจะมีขึ้นแท็กช่องแท็กอย่างว่าเรา ชื่อช่องเราตุ๊กแกน้อย แล้วก็พิมพ์คำว่าตุ๊กแกแฮชแท็กตุ๊กแกนะแฮชแท็กสัตว์เลื้อยคลาน หรือแฮชแท็กแฮชแท็กคนใน รักสัตว์ก็ได้นะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมากลับมาหน้าจอหลักแล้วก็ไปดู แล้วก็สามารถเข้าไปดูแค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับครับ ก็ลุงเจริญก็จะจะมาบ่งแบ่งปันนะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการในการสร้างช่องนะ ขยันสร้างวิดีโอนะครับ ไม่มีอะไรครับที่คนคนหนึ่งทำได้แล้วคนอีกคนหนึ่งจะทำไม่ได้ อันนี้ก็คือคำคำคมคำพูดลุงเจริญก็ได้มาจากใน YouTube เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ แล้วลุงเจริญจะคอยตามตามดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ